โอ้ของจริงว่ะคิง
เฮ้ยรอดูรอดู
ยิ่งกูเล่นไอ้เกมบ้านี่กูรู้สึกว่ากูวาดรูปสวยขึ้นทุกวันเลยโดยเฉพาะไอ้รูปแบบไหน กูไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
เจ๊ชี่นี่มัน
กูไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมกูวาดรูปแบบนี้สวยขึ้นทุกวันทุกวันเลย
ก็ตอบถูกเหรออะไรงง หารูปตัวเองไม่เจอ
What the fuck
บ้า
ฮะจะโหหลอกกันง่ายเลยดิ
เดี๋ยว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 เอาอะไรดีวะเอาอะไรดีวะ
แล้ว
อะไรดีวะ
<laughs> ผมส่งสิ่งที่ไม่น่าส่งลงไปแล้ว
โอ้ยเจ็บคอยังวะ
อันนี้ปะวะใช่แน่ใช่แน่
อัน นี้แน่ๆอันนี้แน่
โดนหลอกกันเป็นแถวบอกเลย โดนหลอกกันเป็นแถว
Just type something in.
โดนนี้เข้าไปอ่ะ
ๆนี่คือโดนแน่
พี่บอกอูหน้าวาดเดี๋ยวเดี๋ยวอูเหมือนกันเนี่ยส่งไม่ทันส่งการบ้านไม่ทัน
ซิมเพิล
อยู่หน้าวาดเหรอกด F5 กด F5 แล้วกด Play
ครับผม
ทับผม
ๆสี่ บ้านแล้ว
caesar is home นาย
Caesar is home.
บ้านกับบ้าน
เออ
บ้านแต่ไปหมด
มีแต่บ้านกับบ้าน
ยาบ้ายาบ้ายาบ้า
สมัยซิมเพิล
Must be tested
รูปหำผมยังห่างวาดรูปหำมาเลยสรุป ไม่สู้กับปลาหมึกนะ
ผมวัดปลาหมึก
มิวไม่ หรอ เพราะฉะนั้นมันจะน่าโดน
โอ้ยถูก
โดน อี เฮ้ยถูก
ถูก
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ธรรมดาธรรมดา
กูลืมเปิดไมค์กูเดาไว้ว่าเพนท์เฮาส์
เรียบร้อย
4, 3, 2, 1.
เรียบร้อย
Great! All the
แห้ง
วาด
pictures are in.
ใครวาดไม่ทันอ่ะ
คนส้มแล้วคนหนึ่ง
เอ๊ะ
Use your devices to type in what you think the real title for this picture could
อะ
what
have been.
นึกถึงไอ้นี่เลยวะ
อ่า อันนี้เลย
นี่หมวดอะไรหมวดอาหารเหรอ
ไม่ใช่
ผมนึกถึงอันนี้เลยวะ
คุณนึกถึงอันนี้จริง เหมือนจริงเหมือนจริง แต่อาจจะไม่ได้มองเหมือน
มัวแล้วมัวแล้วมัวแล้ว
มองมันเป็นแบบนั้นจริง
อันนี้ก็คือเฟสหลอกคนเราอันนี้ไม่ใช่รูปของเราเพราะ
Come on! Typing time is almost up.
ฉะนั้นเราต้อง
โกหก
โกหกต้องเนียนต้องเนียนต้องเนียนรูป
อุ้ยนวม แมวน่ารัก
Here are your Try to pick the real title and avoid all the garbage.
นะ
Brimstone and Sage go and spike <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
What the fuck
Oh my god Brimstone and Sage going and spike What อะไรวะเนี่ยไอ artist FBI open up ยุ้ย
Come on, pick one.
โคตรอยากตอบข้อ Brimstone เลยของใครวะ
จริง อย่างเท่
มันอาจจะ smart and simple ก็ได้นะ
กูจะ มันจะ
Let's see what people picked.
เผาบาซู ล็อกสตาร์
เฮ้ยมีคน
โอ้โหโดนหลอกกันต้มไปแล้วสองโดนต้มไปสอง
<laughs>
เอออันนี้แหละใช่แน่นอน smart simple อ้าว
เหมือนจริง กูโดนเหมือนกัน
น้องตูน น้องตูนหลอกพี่
อ้าว ผมไม่ทำ
ตูนหลอกพี่
เกือบแล้ว
Door of Pen พไมนี่คืออะไรอ่ะ
พังประตูเหรอ
ประตูพังประตูเหรอเอ้ยพังประตูสู่อะไรวะ
หรอ
มันคือประตูอะไรนะ
อะไรไม่รู้แต่กูโคตรชอบ Brimstone แอดกูแผ่นสไป
เฮ้ยที่หนึ่ง
เดี๋ยว
Next.
เดี๋ยว
โอ้ my god
กูรู้เลยกูรู้เลยกูรู้เลยพิมพ์อะไรลงไป
เออ มันไม่ใช่นิ้วกลางทุกคนมันคือนิ้วก้อย มันคือนิ้วก้อยทุกคนมันคือนิ้วก้อย มันคือนิ้วก้อย
Oh, hurry up, people. Just type something in.
ไหนดูสิ
And here are your
คิดได้อย่างเดียว เลย
ไอ้นี่ขอคิงแน่เลยไอ้ไม่มีพี่เสกด้วย
มันอยู่ไม่ฟัง
Fuck you police Fuck you man Fuck off
ใครใครด่าโอริสา
You are doomed at GGC bro GGC I stop for
Pick anything.
Promise Neverland อะไรวะเนี่ย
โอ้
ไม่
ย
โอ้ my god บอกผม
ได้ตอบอะไรเลย
ช้า
And here are your picks.
Toxic Player วะโอ้โหตอบกันอย่างเยอะเรียบร้อย
อุ้ย อุ้ย
เรียบร้อย
ตรง
กระดิ่งกระดิ่ง
Fuck you fuck you police
โอเค
หลอกกันเอง
คุณหลอกดาว
นี่
เลย
มันตอบเอามันนี่หว่า เฮ้ย
โอ้ย
เกินไป เกินไป
toxic player
เกินไป
ใจปืน
GG easy uninstall for mom
จะได้เป็นค่าไฟไปแล้ว
ไอ อันนี้ไม่ง